สวัสดีครับ วันนี้แอดมินชัยจากช่อง YouTube KON MUN CHENG จ้องงานไขละนะครับ วันนี้แอดมินชัยก็จะมาพูดถึงเรื่อง ความสัมพันธ์ของยศสื่อเทียนจุน แล้วก็หลีนาจานะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อย่างไม่พลาดนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ไปกันเลย
หยวนสื่อเทียนจุนในภาษาจีนกลางหรือว่าหงวนสีเทียนจุนในภาษาฮกเกี้ยนครับ ท่านมีความสัมพันธ์กับนาจาโดยตรงนะครับ ก็คือในรูปนี้ครับหยวนสื่อเทียนจุนท่านถือ ไข่มุกสวรรค์นะครับ เป็นมุกวิเศษนะครับ ต่อมาไข่มุกสวรรค์นั้นได้รับ มอบหมายจากหยวนสือเทียนจุนให้ลงมาเกิดยังโลกมนุษย์เพื่อบำเพ็ญตบะ แล้วก็ต่อมาจะได้ ปราบมารปีศาจต่างๆนะครับ ต่อแล้วก็จะได้มาดูแล ทั้งสามภพนะครับ ก็คือมาดูแลสันติสุขนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับหยวนสือเทียนจุนได้มีความสัมพันธ์กับนาจาอีกอย่างนึงนะครับ ก็คือท่านเป็น อาจารย์ ของไทอี้เจินเหลินนะครับ หรือว่าไทอิดจินหยินนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่รับนาจาเป็นศิษย์โดยตรงนะครับ แล้วก็ทำให้นาจามีสามเสียนหกกรนะครับ ก็คือในรูปนี้ครับที่ขี่สิงโตเก้าเสียนนะครับ ไทอี้เจินเหลินในเนื้อเรื่องวรรณกรรมห้องศิลป์นะครับ ได้เป็นผู้ที่สั่งสอน วิชาความรู้ให้แก่นาจานะครับ แล้วก็เป็นผู้มอบของวิเศษ เช่น วงล้อไฟ ตวนอัคคี เป็นต้นนะครับ แล้วก็ไทอี้เจินเหลินทำให้นาจามีสามเสียนหกกรโดยการยื่นสุราให้สามจอก แล้วก็ทันใดนั้นนาจาก็มีสามเสียนหกกรนะครับ เพื่อที่จะไป ต่อสู้คู่ศัตรู เพราะเนื่องจากมีแค่ สองมือ มีหัวเดียวจะไปสู้ ศัตรูอะไรได้ ซึ่งเป็นปีศาจแบบดุร้ายมาก ก็เลยใช้วิธีทำให้มีสามเสียนหกกรครับ ต่อจากนั้นนาจาก็ไปต่อสู้กับปีศาจจนชนะนะครับ นี่นะครับก็เป็นที่มาของนาจาปางสัตว์เชตุกรนะครับ ซึ่งเป็นปางที่ยอดนิยมนะครับ ในหมู่ผู้ศรัทธาของเทพนาจาสาไทจื้อนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ ความสัมพันธ์ของหยวนสือเทียนจุนกับหลีนาจานะครับ ถ้าอยากจะให้ทำเกี่ยวกับประวัติองค์พระอะไร หรือว่าความสัมพันธ์ขององค์พระอะไร อย่าลืม request กันเข้ามาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย